สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะโอ้ย
วันนี้เราก็จะพากะทิ
โอ้ย
ยังมีรา ไปหาคุณหมอ แล้วก็มีญาติน้องกะทิไปด้วย ไปให้กำลังใจกะทิ คือสามแสบของเรา
จะไปบีบตูดอะสิ
สามแสบวันนี้จะโดนบีบก้นอีกแล้ว ป้องกันไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องเอาก้นไถพื้นนะลูกนะ
ทำไม ลาเต้สีตกอะฮะทำไมกลายเป็นสีขาวๆไปนางชานมแล้วเนี่ยฮะ
ชานมว่าไงคะ
ชานมมาบีบตูดได้เหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ลาเต้ค่ะ ชานมเองค่ะ
อะไรนางแสบ มอคค่าว่าไง
มอคค่านี่ alert ตลอด
ฮะ
แสบจริงๆ
แสบจริงๆเดี๋ยวได้โดนบีบตูดแน่มอคค่า
วีรกรรมเยอะมากมอคค่านี่ กะทิ กะทิลูก กะทิดีมากเลย นอนเงียบเลย แล้วก็ลาเต้ พอถูกเข้าไปอยู่ในตะกร้าลาเต้ก็นิ่งเงียบ ไม่โวยวาย
ไม่เหมือนนางมอคค่า
ไม่โวยวายเลย ไม่เหมือนคนนี้ ไม่เหมือนไอ้เจ้าตัวแสบนี่ ตัวนี้แสบจริงๆ อยู่ในตะกร้าปุ๊บเป็นเรียกร้องสิทธิ์ทันที ส่งเสียงจนคนขับรถเสียสมาธิเลย ส่วนชานมนี่ก็เป็นนักกัดแทะ พอเอามาวางกระบอกสีเหลืองเนี่ย นางก็กัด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 แล้วก็กลืนเข้าไปด้วย ชานม หนูจะเป็นกระต่ายเหรอคะ เดี๋ยวตัวน้องจะกระโดด ต้องเอาไว้ในรถตัวหนึ่งก่อน ไม่งั้นแน่นไป คุณหมอดู
ฉีดเดียว ฉีดครั้งนี้ก็หายแล้ว
เราป้องกันได้ไหมคะ
ไม่ได้ พวกนี้ป้องกันไม่ได้ นอกจากรับเชื้อมาแล้วก็ ค่อยมารักษา
แล้วเขา เชื้อมาจากไหนอะคะ
ตามพื้นตามอะไรเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งมีสนามหญ้ายิ่งนั่นเยอะยิ่งเยอะเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วลูก
เก่งมาก กะทิเก่งมากลูก กะทิเก่งมากนะลูกนะ เก่งมากกะทิเก่งมาก ชานม อึ๊บ ชานม แป๊บเดียวลูก เก่งมากลูกเก่งมาก
เยอะ
ค่ะ
เยอะเลย
แป๊บหนึ่งลูกมอคค่าแป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งลูกเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ลูก ลาเต้ เยอะเลยลาเต้เยอะเลยลูก
อืม
โอ้ สรุปว่า ตัวเล็กๆของเราทุกตัว ได้บีบก้นหมดแล้วสำหรับ กะทิมีลาต้องพามาหาหมอ ก็คุณหมอบอกว่าดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็ ไม่ได้นัดอีก คิดว่า คงไม่ต้องมาฉีดยาซ้ำอีกแล้วกะทิไว้อีกสักพักหนึ่ง จนกว่าแผลเขาจะหายสนิทดี แล้วก็ค่อยให้เขาออกมาลั่นลากับพี่น้องสำหรับวันนี้มอคค่าลาเต้ขอลาไปก่อนนะคะฝากท่านผู้ชมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา เหล่ากุ้งฝอยสามแสบของเราด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ